ตอนทีชู่กับหงจอมโวไอ้จ้าตั้งจริงเมื่อคืนนี้นะว่าลูมากับพิษตาเลยนะพระเอกนะใช้พิชาตัวเบา๋ยวมึงยกบมไย่ไแต่อภายนะอีกก็ตามมาจงไล่อะจากนั่งนาอยู่ลีลีพระเอกก็ลงแต่อ่ะแต่ว่าพระเอกของอ้วนนั้นเราไม่ไหวแล้วอะทั้งไล่นั่งนานางเอกก็เข้ามาอยาททำอะไรทั้งผีอ้วนนะหัวหน้าจงปรากบตัวคือ หัวหน้าจอรเป็นผีเหรอย่าย่าย่าเป็นอามังมีเอหนังจีนมีมัมมี่ด้วยเหรอขณะนั่งนาพระเอกก็ปล่อยยายแมงมุมไม่ตายเฮ้ยยืเดยนนี้นะเธอรู้มะกว่าจะเป็นกระดาษที่ชู่น่ะต้องตัดต้นไม้ไปกี่ต้นต้นไม้น่ะช่วยทำให้โลกของเราร่มเย็นเพราะคายก๊าซออกซิเจนออกมาและยังช่วยดูดซับก๊าซเรอนกระจกที่ทำให้โลกร้อน ใช้ที่ชู่แบบเนี้ยก็ <c oughs> ต้องตัดต้นไม้เพิ่มเอามาทำที่ชู่ใหม่อีกถ้าต้นไม้เหลือน้อยละ่ะจะเอาอะไรมาดูดซับกัดเรือนกระจกถูกต้อง,งเหมือนโลกนี้หายร้อนเราคงได้พบกันอันแน่พูจาาน่าเลื่อมใสอ่ะอยู่ดีๆมันก็มาโมมากินแล้วมันก็ชักดาบพากวดสตปกปปลาหมดเลยได้